สวัสดีค่ะ มีรถสภาพที่สวยประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 7,000 บาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Vios นะคะ 1.5e เครื่องยนต์ dual เกียร์ออโต้ปี 2016 ค่ะ คันนี้ได้แม็กลายสวยเลยนะคะ ด้านในค่ะ เป็นภายในสีดำแนวสปอร์ตนะคะ เบาะหนังสีดำค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ รถสวยน่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนนะคะรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 15,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะใครกำลังมองหารถประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็สามารถเติมน้ำมัน E10 ได้นะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ แม็กลายสวยค่ะ ทะเบียนก็สวยด้วยนะคะ 7071 ค่ะ รถสีดำภายในสีดำนะคะ มันสวยมากๆเลยนะคะ ติดฟิล์มสีดำอีกต่างหากค่ะ สภาพดีค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 บาทเท่านั้นนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์กับแอมได้เลยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนจะซื้อสดนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ รถมือแรกสภาพสวยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุเครื่องยนต์ dual อีกต่างหากนะคะ Toyota Vios 1.5e นะคะเครื่องยนต์ dual เกียร์ออโต้ปี 2016 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ